บทที่สามสิบ ค่ำคืนอันศักดิ์สิทธิ์ พิลลินมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหิมะที่ปลิวว่อน ลมกันโชกพัดรุนแรงทำให้ผู้คนห่อตัวในชุดกันหนาว ดูแล้วแข็งเหมือนตุ๊กตาไม้ แต่ละคนเร่งรีบเดินหาที่อุ่นๆในอาคาร เพราะกระแสลมที่พัดผ่านร่างกายจะทำให้รู้สึกหนาวเย็นกว่าอุณหภูมิจริง ที่วัดได้จากเทอร์โมมิเตอร์ พิลลินกระชับเสื้อโค้ทกันหนาวและเดินเคาะประตูสอบถามคนในเมืองว่ามีใครเห็นฟรองซัวบ้างไหม เมื่อช่วงบ่ายเห็นเขาขับรถผ่านเข้ามาในเมืองนะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหน ขอบคุณค่ะ เธอเม้มริมฝีปากแน่นและเงยหน้ามองเนินป่าสนทางเหนือ ถึงแม้ว่ามือและเท้าจะเย็นเฉียบจนชา ร่างกายสั่นสะท้านแทบห้ามไม่อยู่ บางครั้งก็หนาวจนแทบใช้มือไม่ได้ แต่เธอก็ยังสู้ไหว เธอค่อยๆขับรถไปตามถนนเปลี่ยว มุ่งสู่เขตป่าสนนอกเมือง ใช้ไฟหน้ารถสองทางและฝ่าพายุไปเรื่อยๆ พลางมองหาคนคนนั้นอย่างกระวนกระวาย อะไรดลใจให้เขาบ้าระห่ำถึงขนาดไปหาต้นสนคริสต์มาสเพิ่มด้วย ตอนนั้นเธอก็บอกไว้แล้วว่าใช้ต้นเก่าแทนไปก่อนก็ได้ อะไรที่ทำให้เขาบ้ารักษาสัญญาขนาดนี้ ว้าย เศษหินเล็กๆที่ลมหอบมากระแทกเข้ากระจกหน้ารถจนเป็นรอย พิลลินตกใจแต่ก็ประคองสติเอาไว้ได้ ถนนลาดยางในตัวเมือง เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นทางลูกรัง มีป้ายแขวนเตือนให้ระวังหิมะถล่ม พิลลินหรี่ตาจ้องมอง และตัดสินใจขับรถฝ่าเข้าไป โง่จริง รถวิ่งไปได้ไม่ไกลก็ติดลมหิมะ เธอลองกดคันเร่งจนสุดก็ยังไม่สามารถขยับรถไปไหนได้ สภาพไปก็ไม่ได้จะกลับก็กลับไม่ได้ พิลลินพยายามดิ้นรนด้วยตนเองอยู่นาน ในที่สุด ก็ต้องยอมทิ้งรถ เพื่อเดินเท้าย้อนกลับไปที่ถนนใหญ่ แต่ถ้าฟรองซัว กำลังรอความช่วยเหลืออยู่ล่ะ ฝีเท้าของพิลลินชะงัก ก่อนจะหมุนตัว กลับไปสู่ป่าอันมืดมิด การเดินคลำทางในป่าตอนกลางคืนเช่นนี้ ทำให้เธอกลัวจนคอหด แต่ว่าพอนึกถึงว่าฟรองซัว อาจจะกำลังอยู่ตามลำพัง ท่ามกลางอากาศเหน็บหนาว มือเล็กๆก็กระชับไฟฉายไว้แน่น พลางร้องตะโกนเรียกชื่อเขาไปตลอดทาง อุ๊ย ต่อไปนี้จะไม่บ่นแล้วว่าแดดเมืองไทยร้อน พิลลินหนาวจนฟันกระทบกันกึกกึก ลมเย็นจับขั้วกระดูก พัดปะทะร่างเล็กๆจนก้าวแทบไม่ออก ปลายมือปลายเท้าเย็นจนเป็นเหน็บ เวลาหายใจก็ออกมาเป็นควันขาวๆ เธอจะมองไปทางไหนก็มืดไปหมด หิมะสองข้างทางทับถมสูงแต่ยังไม่แน่น เวลาเดินลงน้ำหนักลงไป จึงผลุบลงไปเกือบถึงเข่า การเดินแต่ละก้าว จึงยากลำบากขึ้นไปอีก พิลลินกวาดตามองไปรอบๆ แค่กิ่งไม้แห้งโกรน ถูกลมพัดขยับเกลียวกราว เธอก็หลุดกรีดออกมา เพราะมันเหมือนโครงกระดูก พิลลินหกล้มอยู่หลายครั้ง ทั้งเหนื่อย ทั้งเพลีย แต่ก็กัดฟันไปต่อ ฟรังซัว เธอตะโกนเรียกแข่งกับลมพายุ คุณอยู่ที่ไหน มีเพียงเสียงลมวู่ กับ เสียงสุนัขป่า หอนกลับมาเป็นทอดๆ พิลลินตัวสั่น และไม่อยากรู้ว่าสมัยนี้ ยังมีสัตว์ป่าอะไรหลงเหลืออยู่อีก ถ้าให้เธอนับจำนวนฟันในปากเด็ก ท่ามกลางความมืด ยังง่ายกว่าคิดหาคำตอบนั้น เธอไม่รู้ว่าเจ้าสุนัขป่าพวกนั้นอยู่ห่างไกลแค่ไหน และพวกมัน มีอะไรรองท้องแล้วหรือยัง นี่ไงรอยเท้าคนต้องเป็นของเขาแน่ๆ เธอดีใจมากที่พบร่องรอยของเขา จึงรีบก้าวเดินตามรอยนั้นไป ค่อยๆไปทีละก้าว พร้อมกับคิดคำด่าให้ฟัง แล้วเจ็บจังหนับไปเลย ต้นคริสต์มาสอะไรกัน บ้าที่สุด แต่เดี๋ยวก่อน พินลลินชะงักกึก มองไปรอบๆและเพิ่งรู้ตัวว่าหลุดออกนอกเส้นทางถนนลูกรังไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ รอบตัวมีแต่ป่าสนหนาทึบ หิมะ แล้วก็ความมืด เธอจำได้ว่าเดินผ่านต้นสนใหญ่ต้นนี้มาสามรอบแล้ว รอยเท้านั้นเป็นรอยเท้าของเธอเอง พิลลินจึงเริ่มกลัวจนร้องไห้ออกมา และเหลียวมองรอบตัวเพื่อจะเจอใครถือไฟฉายส่องกลับมา คำตอบคือ ไม่มี เธออยู่ตัวคนเดียวในโลกใบนี้ ช่างหนาวไปถึงขั้วหัวใจ เธอตัดสินใจเดินมุ่งเป็นเส้นตรง แต่สารคดีที่เคยดูบอกไว้ว่า เวลาที่เราเดิน ทิศทางของเราจะเบี่ยงองศาไปทางขวาเล็กน้อยจนแทบไม่รู้สึกเสมอ ทำให้เราเดินวนเป็นวงกลมไม่รู้จบ พิลลินเดินดุ่ม ท่ามกลางป่าสนน่ากลัวแห่งนี้ตามลำพัง ตรงไปเรื่อยๆไปทางทิศใต้เพราะหวังว่าอาจจะเจอถนนเข้าสู่ตัวเมือง แต่ยังคิดไม่ทันจบ ร่างของเธอก็หล่นพลุบ ลงไปในรอยแตกของแผ่นน้ำแข็ง ซึ่งเป็นลำธารเล็กๆไฟฉายกระเด็นหลุดจากมือ กระแสน้ำข้างใต้แผ่นน้ำแข็งไม่แรงมากนัก แต่คนสิ้นแรง ตะเกียกตะกายเอาตัวแทบไม่รอด พยายามคลานขึ้นมาที่ขอบตลิ่ง แต่หิมะอ่อนยวบก็ทำให้ลื่นตกลงไปซ้ำอีก สิ่งที่เกิดขึ้นมันกระทันหัน จนเธอสำลักเอาน้ำเย็นจัดเข้าไปหลายเฮือก แต่พิลลินก็ฮึดดึงร่างตัวเองขึ้นจากน้ำตื้นๆ เนื้อตัวเปียกปอน สั่นสะท้าน และต้องพยายามปลอบตัวเองให้หายใจ ขาของเธอแพลง พิลลินนิ่วหน้าเมื่อพยายามลุกขึ้น แต่ก็แทบทรงตัวแทบไม่อยู่ ไม่รู้จะไปทางไหน เพราะไม่รู้ทาง สุดท้ายคืนคริสต์มาสนี้ เธอก็จนตรอกแล้ว ทั้งร่างกายและจิตใจ ลมเริ่มหอบหิมะ ไปในทางแนวนอนแล้ว พิลลินจึงพยายามแข็งใจ เดินไปซุกตัว หลบลมพายุอยู่ในโพรงต้นสนใหญ่ ทั้งกลัวทั้งสับสน ฟุ้งซ่านไปหมด เธอนึกถึงคำเตือนเรื่องหมีป่า และหิมะถล่ม แต่ที่พิลลินหวาดกลัว คือปลายนิ้วที่ซีดแข็งเหมือนยางนั้น เริ่มรับความรู้สึกไม่ได้แล้ว มันบ่งบอกถึงอาการน้ำแข็งกัด ขนาดเธอออกมาไม่กี่ชั่วโมงยังแย่แบบนี้ และฟรองซัวล่ะ เธอเอาแต่คิดวนเวียนถึงแต่เขา หัวใจเต้นช้าลง เวลาจะหายใจเข้าไปแต่ละครั้ง ก็รู้สึกเหมือนอากาศเย็นจัดจะบาดปอด เมื่อชั่วโมงก่อน เธอยังอบคุกกี้สนุกสนาน และร่วมสนุกกับทุกคนในงานเลี้ยงอันอบอุ่นอยู่เลย อะไรกันนะ ที่ทำให้เธอพรวดพราด มาอยู่ท่ามกลางพายุ แบบไม่คิดหน้าคิดหลัง มีแค่รถหนึ่งคันกับไฟฉายกระบอกเล็กๆ จะไปทำอะไรได้ พิลลินนึกภาวนา ให้พายุสงบลงเร็วๆ ถ้ามีใครต้องตาย คนคนนั้นก็ขอให้เป็นเธอก็แล้วกัน ขอให้มีคนไปช่วยเหลือเขาจนปลอดภัยเร็วๆ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรเขา ขอให้ ฟรองซัว นี่คือสิ่งสุดท้ายก่อนที่เปลือกตาของเธอจะปิดลง ที่ผ่านมาน่าจะหาเรื่องกอดเขาบ่อยๆ เธอคิดถึงเขาเหลือเกิน เพี้ย เพี้ย พิลลินเริ่มได้สติ ค่อยๆลืมตาขึ้นทีละนิด เพราะเจ็บแก้ม ใครตบแก้มเธอกัน มันเจ็บนะ สายตาของเธอพร่าเลือน มองอะไรไม่ชัด แต่ก็รู้สึกได้ถึง มืออุ่นๆ ที่จับหน้าเธอพลิกไปมา เธอไอคอกแคกนิดหน่อย และทำท่าจะปิดเปลือกตาหนักอึ้งอีกด้วยความง่วงงุน ตัวสั่นเทิมด้วยความหนาวจับกระดูก ผิวซีดขาวจนเหมือนหิมะ อย่าหลับเชียวนะ ใครกำลังเรียกชื่อของเธอ เสียงดังลั่นอยู่นะ แผดลั่นเชียว เป็นเสียงดุดุของใครสักคน คนที่ชื่อ เออ เธอคิดไม่ออก รู้แต่ว่า อยากจะหลับเสียเหลือเกิน ฟรองซัวสบถ พลางถอดสเวตเตอร์เนื้อหนา คลุมร่างซีดเสียวนั้น พิลลินจึงมองปรือๆ คล้ายกับยังไม่ตื่นจากฝัน ดะดีจัง เจอตัวคุณสักที กลับกันเถอะ ที่นี่หนาวชะมัด ไม่ชอบ กลับบ้านกัน เธอยิ้ม เชิดจมูกขึ้นอย่างภูมิใจ ประหนึ่งว่าเธอเป็นวีรสตรีผู้กล้าหาญ ฝ่าพายุหิมะมาช่วยเขาได้สำเร็จ แม่คุณเอ้ย แน่นอน เราจะต้องกลับแน่ ฟรองซัว ถูฝ่ามือแรงๆ แล้วแนบแก้มเย็นเฉียบนั้น แล้วก็นำถุงร้อนฉุกเฉิน ยัดเข้าไปใต้เสื้อไหมพรมของเธอ ภาวนาซ้ำแล้วซ้ำอีก ขอให้เธอลืมตาขึ้นจ้องมองเขา ถลึงตาใส่เขา ทำตาดุใส่เขา ไม่ก็หลิ่วตาอย่างซุกซนให้เขาอีก ไม่ใช่หลับนิ่งไปชั่วนิรันดร์อย่างนี้ ผีหรือคนเนี่ย พิลลินตาปรือขึ้นอีกครั้ง เพราะสัมผัสได้ถึงริมฝีปากอุ่นจัดของเขา เธอจึงเกาะบ่าเขาไว้อย่างกระปลกกระเปลี้ย สติเริ่มฟื้นคืนกลับมา เขารู้เพราะพิลลินเบี่ยงหน้าหนีจุมพิตร้อนๆ ที่เขาพยายามกระตุ้นสติให้เธอ ถึงอยากจะหาต้นคริสต์มาสให้ฉัน แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดมาที่ป่าสนก็ได้นี่ตาบ้า โธ่ยายโง่เอ้ย ยังจะมาว่าคนอื่นอีก พินลลิน หนาวจนเป็นเหน็บไปทั้งตัว แต่ริมฝีปากยังใช้การได้ดี แม้ว่าฟันจะกระทบกันกึกๆอยู่ก็ตาม ละแล้ว ใครบ้าให้คุณมาก่อนล่ะ ค่ะ คนเขาอุตส่าห์ตามมาช่วยยังจะพลานอีก ปากดีแบบนี้คงจะไม่ตายแล้วล่ะ ฟรองซัวพ่นลมหายใจร้อนๆตรงซอกคอเธอ คนโง่มาเจอคนบ้า มันถึงได้วุ่นวายแบบนี้ ฟรองซัว ทั้งดุ ทั้งโมโห รีบถอดผ้าพันคอไหมพรมมาใส่ให้ ใช้มืออุ่นร้อน ประคองใบหน้าของเธอไว้ แล้วพรมจูบลงไปแรงๆ และกล่าวขอบคุณพระเยซูเจ้า ที่ไม่ทิ้งลูกแกะของพระองค์ ให้หนาวตายอยู่ที่นี่ คุณต้องรีบทำตัวให้อุ่นแล้ว ฉฉันโอเคค่ะ เมอร์ซิเออร์ ปากซีดเสียงสั่นแบบนี้โอเคตายละ มาเชรี ท่อนแขนแกร่งโอบแน่น น้ำตาของพิลลินจึงไหลโดยไม่รู้ตัว เมื่อสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากอ้อมกอดที่โหยหามานาน เธอตัวสั่นเทาราวกับใบไม้ต้องลมและกำลังจะหมดสติ ฟรองซัวจึงรีบถอดเสื้อหนังบุขนเฟอร์มาห่มให้อีกชั้น แต่พิลลินแตะมือห้ามไว้ ชะฉันไม่เป็นไร คุณใส่ไว้เถอะ เลิกอวดดีได้แล้ว หน้าซีดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ ร่างสูงใหญ่รีบอุ้มพิลลินขึ้นแนบอก คนที่ติดตามเขามาเกือบสิบคน แยกย้ายกันออกตามหา และต้องขอบคุณสวรรค์ที่เขาเดาทางถูก มีเสียงสุนัขป่าหอนดังสะท้อนมาจากแนวสันเขา ฟรองซัวจึงโอบกระชับร่างเล็กๆไว้และจับปืน เตรียมพร้อมเพื่อปกป้อง อาการของพิลลินรอช้าไม่ได้แม้แต่นาทีเดียวแล้ว ร่างสูงใหญ่จึงคว้าวิทยุสื่อสารขึ้นมา เมื่อคำนวณเวลาและระยะทางไปยังจุดรวมพลแล้วมันช้าเกินไป แม่ม้าสาวของเขาต้องหาที่อบอุ่นเดี๋ยวนี้ ผมเจอตัวเธอแล้วกำลังจะไปที่แคมป์นายพราน เขาชั่งใจ แคมป์ที่ว่านั่นอยู่ห่างจากจุดนี้แค่ประมาณสิบนาทีเท่านั้น ตอนนี้อากาศแย่ลงแล้ว พวกนายรีบกลับไปก่อน ถ้าพายุสงบแล้วให้ส่งเฮลิคอปเตอร์มาทันที ครับนาย ฟรองซัวแบกพิลลินขึ้นหลัง ใช้มีดสปาตาฟันกิ่งไม้แห้งที่ขวางทางทิ้งไป เดินจ้ำผ่านกองหิมะไปตามทางขรุขระ เดี๋ยวทางก็แคบเข้า เดี๋ยวก็กว้างออก หนำซ้ำยังคดเคี้ยว ถ้าไม่ใช่คนที่ชำนาญในพื้นที่ ย่อมหลงทางแน่นอน พิลลิน แนบแก้มบนแผ่นหลังของเขา แล้วหลับตาลง แม้ว่าจะหลงทางในป่า ท่ามกลางพายุหิมะ ไม่รู้ทิศทาง ไม่รู้เลยว่าจะรอดไหม แต่พิลลินกลับรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัยเมื่ออยู่กับเขา แล้วต้นคริสต์มาสล่ะ พิลลินถามพึมพำ ตอนที่ฟรองซัวผลักประตูแคมป์นายพรานเข้าไป หิมะร่วงกราวลงมาจากหลังคาเลยทีเดียว ห่วงอะไรกับต้นคริสต์มาสนักหรือ ก็ นี่จะเป็นคริสต์มาสครั้งแรก และครั้งเดียวของเราน่ะสิ เธอจะตอบ แต่ว่าหลับไปก่อนเสียแล้ว ก่อนฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ